สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บหมู่บ้านลับบนยอดดอยนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับและนี่ก็คือการเดินทางของพวกเราสามคนนะครับก็มีเพื่อนผมนะครับแล้วก็มีพี่สาวผมที่ขับรถมาข้างหลังเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศระหว่างขับรถมานะครับก็วิวสองข้างทางก็เต็มไปด้วยสีเขียวนะครับผมเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับและตอนนี้เราก็ได้มาถึงนะครับจุดหนึ่งที่เราต้องจอดรถนะครับเพื่อต่อรถขึ้นไปอีกท่อนหนึ่งนะครับซึ่งจะมี รถมารับอีกต่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์เนาะที่ผมได้ทำการนัดไว้นะครับตอนนี้เราก็ทำการจอดรถแล้วก็เก็บของสัมภาระที่เราจะต้องนำขึ้นไปบนยอดดอยนะครับ ก็กำลังเตรียมตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม ไปต่อไปเราไปชมคลิปกันเลยนะครับผมเนาะ
สวัสดีครับเนี่ยตอนนี้ก็เจ้าของโฮมสเตย์ก็มารับเราแล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรถก่อนผมขึ้นแล้วทุกคน เป็นรถกระบะนะฮะเราต้องนั่งยึดขึ้นไปนะฮะจะมีรถมารับจากโฮมสเตย์นะผมนะฮะ
เจอกันครับ
เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปเดี๋ยวดูหนทางเลยนะครับ ผมบอกเลยคนนี้ขับรถเด็ดสุดนะฮะ โอ้ย
ยืนยืนยืนไม่เอา
แล้วนี่คือผู้ประสบภัยครับ
Yes!
<laughs> พี่สาวผมตอนนี้หน้ามึนแล้วนะฮะ ตอนนี้เสียผมนะ
เฮ้ย
ไปเนี่ยทุกคนมันเป็นการนั่งกระบะขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยววะ
คือทางขึ้นดอยกุ๊บกับนะทุกคนนะ นี่นะครับนี่คือปากทางเข้านะครับก็จะชันนิดนึงโอ้โห นะฮะนี่เลย นี่นะฮะ อันนี้เรามาค่ำนิดนึงนะ
ไม่นิดแล้ว ไม่นิดแล้วจริง
โอ้โห โอ้โห ทางขึ้นตอนนี้ก็เราต้องลุยโคลนนิดนึงนะทุกคน โอ้โห อือหือ
นี่นะ
อือหือ
ตั้งขิงขิงกาตีถึงแล้วเนี่ย
เออ
ขอบถนนเนี่ยขอบที่เนี่ย
โอ้ โอ้โห ต้องจับแน่นๆนะโอ้โห โอ้ บอกเลยว่าสุดมากนะครับ สุดจับเลย ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับโอ้โห นี่แหละครับ มันต้องอย่างนี้นะ สายลุยแล้วโอ้โห
ทางยังชันเลยครับ
ไปแล้วนะครับ ทางขึ้นค่อนข้างที่จะชันนะ ทางดินล้วนๆนะฮะไม่มีซีเมนต์ผสมแล้วเลยนะครับ อืม นี่นะครับคือผู้ประสบภัยนะครับ คนที่นั่งกระบะมาข้างหลังต้องจับเหล็กไว้แน่นๆนะฮะดูทางที่เราขึ้นมาทุกคน
อาจจะตกห้วยได้นะคะ
เป็นไงบ้างครับนางเอกช่องของผม สุดจัดไปเลย
ผมหลอกด้วยค่ะ
ทางข้างหน้ามีเซเว่นนะครับ โอ้โห
หลายๆคนที่ขึ้นมาที่นี่เพื่อจะมา
เป็นไงบ้างครับเสี่ย
Very good คนที่เห็นในภาพคือคนจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางข้างหน้านี่จะสุดกว่านี้อีกนะทุกคนนะ คือทางค่อนข้างที่จะโหดนะช่วงนี้ฤดูแบบฤดูฝนนะฝนมันตกเยอะนะ โอ้ โอ้ โห นี่นะครับถนนขึ้นดอยกุ๊บกับนะครับ ทุกคนค่อนข้างที่จะมืดไปหน่อยนะ ทางเข้านะครับ บ้านห้วยกุ๊บกับทุกคนถึงเรียบร้อยนะฮะ
นี่เลยที่พูด เต้าเป็น
อืม
เหนื่อยยาว
โอ้ ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลย โอ้ very good อือหือ นี่นะครับก่อนถึงโฮมสเตย์ ทางก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โห
อ๋อนั่นทุกคนใส่น้ำน้ำมันเนี่ยเนาะ
น้ำไหลลงมา
น้ำไหล
นี่นะครับนี่เลยไปทางดินแบบนี้เลยนะครับ อืม ไหลนะครับเอาละสะบัดแล้ว จับแน่นๆครับจังหวะนี้ นี่ โอ้ เอาตาซื้อรถใหม่เหมือนกันฮะ ถึงแล้วนะครับอนาลาหูนะครับผม และนี่คือผู้ประสบภัยนะฮะ เป็นไงบ้างครับ รีวิวหน่อยครับหนทางขึ้นดอยกุ๊บกับ
โดนหลอกมาค่ะ
สุดจัดเลยทุกคนลองดูทางขึ้นมาครับ ถึงแล้วนะครับอ้าย นี่โอ้
ร้านมึงเปิดนี่นะ
โอ้นี่นะครับ ให้ดูวิวนะครับทุกคน โอ้นี่นะครับบรรยากาศนะครับ สุดจริงๆทุกคน เรามาถึงแบบค่ำนิดนึงนะฮะ อืมประมาณนี้เลยนะครับและนี่คือพี่สาวผมนะครับคือผู้ประสบภัยนะ เราหลอกเขาขึ้นมานะผม ไป
เข้ากว่า
และนี่คือที่พักนะครับ ห้องพักของเราวันนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เลย มีเสียงน้องหมาด้วย นี่ประมาณนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับ แล้วก็ นี่น่าจะเป็นห้องน้ำทุกคนนะ อืบอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ห้องน้ำก็ประมาณนี้เลย ที่นี่เราอยู่กันที่เอ่อแอนนาลาหูนะผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ ที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ บ้านหลังนี้มีสองห้องนอนนะผม นี่เลยกับบรรยากาศครับบนดอยประมาณนี้นะครับผม เงียบสงบมากๆเลยนะครับ อืมสว่างกันเลยทีเดียวนะฮะ หมูกระทะกับนักร้องนะฮะ นี่นะครับนางเอกจำเป็นนะตอนนี้หิวข้าวมากนะฮะ อร่อยไหมจ๊ะ ทันทีโอ้หมูตกดีแล้วมันตกใส่จานน่ะนะ ประมาณนี้เลยนะครับวิวบรรยากาศกลางคืนนะฮะ เอาตาลองเลย ว้าว ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เป็นการสังสรรค์ร้องเพลงกันสนุกสนานกันไปนะครับ ซึ่งพี่ๆที่โฮมสเตย์ต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยนะครับ ชวนพูดคุยนะครับ ปาร์ตี้กันไปอย่างเฮฮาเลยนะครับผมเนาะ แล้วภาพก็ตัดไปอีกวันหนึ่ง พบกันเช้าวันใหม่กับวิวพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับทุกคน แล้วหน้าที่พักของเราก็มีทะเลหมอกนะครับ แล้วก็มีลุงมากินน้ำด้วยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ซึ่งอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ทะเลหมอกยังไม่เยอะนะครับ ยังเป็นนิดเดียวอยู่นะผมเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ประมาณนี้เลยวิวก็กำลังสวยๆเลยนะครับ และนี่ก็คือเสน่ห์ของหมู่บ้านห้วยกุ๊บกับนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากจะขึ้นมาดูวิวบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจอนาลาหูโฮมสเตย์หรือมิตรภาพโฮมสเตย์ได้เลยนะครับ ซึ่งกำเงินขึ้นมาคนละเจ็ดเก้าเก้านะครับ ก็สามารถมาชมวิวสวยๆอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเนาะพี่ๆเขาใจดีมากเลยนะครับ สำหรับคนที่มาเชียงใหม่นะครับ ก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวกันเยอะๆนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ